เราทราบกันไหมครับว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆประเทศรวมทั้งไทยเองเนี่ยมีการรณรงค์ให้ใช้เงินสด น้อยลง เพราะว่าอาจจะเป็นพาหะนำพาโควิด หรืออย่างที่ประเทศจีนเองเนี่ยเขาก็ยกเลิกการ ใช้ธนบัตรรณรงค์ให้คนใช้ Cashless Society แต่จริงๆแล้วเนี่ยการเป็น Cashless Society เนี่ย มันมีจริงๆมาตั้งแต่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว เป็นจุดเริ่มต้นของ credit card วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง credit card เนี่ยมันเริ่มขึ้นมายังไง บริษัทแรกที่เป็น credit card เนี่ยก็เริ่มมาจาก บริษัทวีซ่ามีคนละวีซ่ากันกับที่ไปทำวีซ่าเดินทางนะครับวีซ่าเนี่ยก็คือ ก่อตั้งโดย Bank of America ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเหมือนกับ credit card program ก็คือคนในซานฟรานซิสโก ที่ Bank of America ตั้งอยู่เนี่ยก็คือมีการใช้จ่าย กันมากขึ้น มีการใช้เงินสดกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทางแบงก์ก็เลยคิดว่าเออทำยังไงให้ คนมาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยสะดวกสบาย การเกิด credit card ก็เกิดขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือมาจาก สี่ step ก็คือหนึ่งเนี่ย คนต้องการซื้อสินค้าและบริการในคราวละมากๆ แทนที่จะต้องพกเงินสด อันที่สองเนี่ยพอใช้ไปแล้วธนาคารก็กันเงินจาก ลูกค้า ประการที่สามเนี่ยร้านค้าก็ขายสินค้าจำนวนมากๆได้ แล้วประการสุดท้าย วีซ่าเองก็ ชาร์จจาก transaction ก็คือเป็นแค่ระบบเชื่อมต่อ คือบริษัทวีซ่าเองก็เหมือนกับเป็นเสือนอนกิน ก็คือชาร์จระบบเชื่อมต่ออย่าง ยกตัวอย่างอย่างสมมุติว่าซื้อรองเท้าคู่หนึ่ง ในราคา หนึ่งร้อย เหรียญ บริษัทวีซ่าเนี่ยก็จะชาร์จ network fee charging fee เนี่ยค่า swipe ค่ารูดก็ประมาณแค่ ยี่สิบห้า เซนต์เท่านั้นเองก็ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า แต่ กำไรของวีซ่าเนี่ยเหมือนกับเป็นเสือนอนกินเลย เพราะว่า ยกตัวอย่างในปีที่ผ่านมาเนี่ย คนอเมริกันใช้จ่ายเองก็เกือบถึง เจ็ด ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ลองคูณดูว่าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์รายได้มันจะเท่าไหร่ ก็คือรายได้ของบริษัทเนี่ยก็โตถึง สี่แสนแปดหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เลย แล้ววีซ่าเองเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ ครองตลาดเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ credit card ทั้งโลก คือไม่ว่าจะเป็น Visa Mastercard American Express หรือว่ามี Discover แต่ ในปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา กลายเป็นบริษัทจีนอย่าง Union Pay ที่มีขนาดแซง Visa ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าแค่ transaction ในเมืองจีนประเทศเดียว ก็ทำให้ Union Pay เนี่ย โตแบบก้าวกระโดด แต่ Visa เองเนี่ยก็ยังครอง Market Dominate ตลาดใน ระดับโลกอยู่ เพราะว่ามีทั้ง หมื่นแปดพัน แบงก์ทั่วโลกยอมให้ Visa เนี่ยเอาโลโก้มาแปะ แล้วก็ เหมือนกับเป็น charging fee แต่จริงๆเนี่ยคือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเขาทำชาร์ตออกมา Visa ในตลาดอเมริกาเอง Visa ครองตลาดประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็เกือบครึ่งหนึ่ง ในขณะที่ Mastercard เนี่ยประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจก็คือ บริษัทอย่าง Amex American Express นั่นแหละ ถึงแม้จะมี Market Share อยู่แค่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่รายได้ โดยรวมกับโตขึ้นเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า เขา target wealthy Amex เนี่ยคือ American Express เนี่ยเขา target คนที่มีสินทรัพย์มากกว่า ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นไป แล้วก็มีสิทธิพิเศษอะไรอย่างนี้มากมากมายก่ายกอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขา target เฉพาะคนที่ wealthy เท่านั้น ไม่ใช่คนที่ในระดับครัวเรือน เคยมาดูงบของ Amex ก็คือ เอ็น พี แอล ของเขาต่ำมาก เพราะว่าเขา target คนที่ wealthy คือ target คนรวย ในขณะที่ Visa หรือ Mastercard เองเนี่ยก็มีคนผิดชำระหนี้ แต่จริงๆ ก็ไม่ได้กระทบ Visa หรือ Mastercard เพราะเขาเป็นแค่ตัวกลาง แต่ Amex เองเนี่ยบางทีก็เป็นให้กู้ยืมเองด้วย เพราะฉะนั้นเลยเขาจึงเข้าถึง charge fee แพงๆ อย่างบางบัตรเนี่ย Black Card ของ American Express เขาเรียกว่า Centurion Card ก็คือเป็นบัตรที่มี annual fee เนี่ย ห้าพัน เหรียญ แต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นเขาเรียกว่า Black Card แต่ตอนนี้เขาเรียกว่า Centurion Card ครบรอบร้อยปีของ Amex เขา require initial fee หมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเขา target เฉพาะคนที่ คนรวยอยู่แล้ว หรือว่าถ้าจะทำ Platinum Card ของ Amex เนี่ย ก็ประมาณ หกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ พวกนี้ก็จะได้เหมือนกับสิทธิพิเศษ ได้ไปพักใน lounge ของ สายการบินก็คล้ายๆกับ บัตรของธนาคารบางบัตร ก็จะได้ อัปเกรดเป็น First Class ใน การเดินทาง ซึ่งก็มีสิทธิพิเศษมาก คืออย่าง Amex เนี่ยก็มีทั้ง Gold Card สองร้อยห้าสิบ เหรียญ Green Card หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ หรือว่าจะไม่มี annual fee ก็มี แต่ของเขาเนี่ยชัดเจนว่าเขา target คนที่มี wealth ในระดับหนึ่ง Debit card เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็น bank card เนี่ยก็คือคุณต้องมี เงินอยู่ในแบงก์คุณต้องมีเงินอยู่ในบัญชี แต่การมี credit card ก็คือการเป็นเหมือนกับทางแบงก์อะไรให้ให้กู้ยืม มันก็คือเขาเรียกว่าเป็น personal loan ก็คือเดี๋ยวนี้ธนาคารให้กู้ยืมเงิน personal loan คิดดอกเบี้ยอัตราสูง พอมี credit card ขึ้นมาเนี่ยแบงก์ก็เลยให้กู้ยืมเงินง่าย ก็เป็นรายได้ของแบงก์เหมือนกัน ก็โดยเฉลี่ยแล้วในอเมริกาเนี่ยเขาก็คือส่วนใหญ่คนก็จะผิดชำระหนี้แบงก์ก็มี fee ค่าธรรมเนียมอีกค่าธรรมเนียม การจ่ายช้าอีก ก็คือหลาย ๆ แบงก์ในอเมริกาเนี่ยก็คือรายได้หลักก็มาจากการ late fee การให้กู้ยืม ตอนนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าหนี้ครัวเรือนของอเมริกาก็อยู่ในระดับที่สูงมาก ๆ สูงมากกว่า จี ดี พี ของเขาซะอีก ของไทยเนี่ยกำลังจะตามมาติดๆหนี้บัตรเครดิตก็คือหนี้ครัวเรือน คน นิยมมีบัตรเครดิตไม่ไม่ใช่แค่ใบเดียวเป็น สิบ สิบ ใบ แต่เจ้าหลักๆก็คือ Visa Visa Card เพราะว่าช่วงโควิดด้วย แล้วก็ตัวดอลลาร์เองด้วย เพราะดอลลาร์ก็เป็นเหมือนกับสื่อกลางของเกือบหลายๆประเทศในโลก ก็มี counterfeit มีเป็นเหมือนกับเงินปลอมก็เยอะ เรื่องความปลอดภัย security ด้วย มาอย่างใน เซเว่น อีเลฟเว่น ในอเมริกา หรือว่าเป็นพวกร้านสะดวกซื้อ เขาก็จะประกาศเลยว่าที่นี่ไม่มีร้อยดอลลาร์ขึ้นไป คนที่มีอาวุธปืนถ้าคิดจะเป็นโจรอะไรเงี้ยเขาก็ ง่ายสุดก็คือไปปล้นร้านสะดวกซื้อในอเมริกา เพราะว่าอยู่ตามปั๊มน้ำมัน มันสะดวกมากกว่าไปแบงก์แบงก์นี่ก็คือเปิดตามเวลา แล้วก็มี security guard อะไรอย่างนี้ด้วย security guard ในอเมริกาทุกคนก็ถือปืน แต่ถ้าใน ร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างนี้ คนก็ พนักงานก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ carry gun ไม่ได้ไม่ได้ถือปืน ไม่ได้มีอาวุธ เขาถึงได้เขียนไว้ไงว่าร้านส่วนใหญ่เขาเขียนไว้ร้านนี้ไม่ไม่มีมากกว่า ห้าสิบดอลลาร์ bill ก็คือแบบลดความเสี่ยงในการโดนปล้นด้วย หลังจากการพัฒนาแอปมั้ง เรื่องการโอน เรื่องการเป็น Cashless Society ก็คือเดี๋ยวนี้สะดวกแล้วก็มี มีแอปหลาย ๆ ตัวแอปทางการเงิน นอกจาก credit card แล้ว ก็แอปธนาคารก็สามารถโอนเงิน หรือว่า งบการใช้จ่ายของรัฐบาลผ่านเป๋าตัง ก็ทำให้คนหันมาใช้ เงินเงินสดน้อยลง ก็แทนที่จะต้องมานั่งนับเงินถูกไหมอันที่สองเนี่ยเรื่องความสะอาดด้วย การใช้เงินกระดาษผ่านมาสิบต่อ ไม่รู้มือใครมือใคร หรือว่าผ่านอะไรมาบ้าง เหมือนกับการกักเก็บเชื้อโรคแหละคนที่ติดเพราะในช่วงโควิดมันก็ชัดเจนแล้วว่าเชื้อโควิดในในแบงก์ก็เยอะ แต่ถ้าทาง cashless เนี่ยก็คือโอนโอนสแกนปุ๊บโอนจ่ายมันสะดวกกว่า หรือว่าเดี๋ยวนี้ credit card ก็แค่แตะตรงเครื่องก็ผ่านเข้าระบบแบงก์ได้ทันที หนี้ครัวเรือนก็อาจจะสูงขึ้นแต่อย่างว่าแหละคนต้องมีวินัยในการใช้เงิน คือยิ่งการใช้ credit card อันนี้เรื่อง personal finance เลยก็คือ อย่างในคนในอเมริกาก็เป็นเยอะมากก็คือ คือจ่ายแค่ minimum แล้วที่เหลือก็แบกหนี้แต่หนี้ credit card เนี่ย ส่วนใหญ่จะสูง ดอกเบี้ยจะสูงมากกว่าหนี้ สินทรัพย์อย่างอื่นอย่างรถยนต์อย่างบ้านอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นหนี้ credit card เนี่ยก็ต้องรีบใช้ให้หมดก็คือถ้าจ่ายก็ต้องจ่ายให้หมดทั้งจำนวนโดยเร็วก็คือต้องสร้างวินัยทางการเงินการคลังอันนี้เป็นวินัยในภาคครัวเรือนก็ต้องสร้างวินัยตรงนี้มาแล้วก็ คนไทยก็ต้อง นำคำพ่อหลวงรัชกาลที่เก้ามาก็คือใช้จ่ายอย่างพอเพียง ใช้จ่ายไม่เกินตัว ขนาดฝรั่งเขายังมีคำสอนเลยนะว่า don't live out your means ก็คือไม่ควรจะออกจากค่าเฉลี่ยของคุณ คือคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตต์เลย มันก็เป็นผลดีในระดับหนึ่งก็คือระบบเงินมันก็หมุนเวียนสินค้าและบริการใช้จ่ายกันได้สะดวก แต่ก็ข้อเสียก็คือว่าบางคนที่ไม่มีวินัยทางการเงิน วินัยทางการเงินเนี่ยสำคัญก็คือทำให้เป็นหนี้ครัวเรือน แล้วก็หนี้ครัวเรือนเนี่ยอาจจะสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่ประชากรนั่นแหละอย่างยกตัวอย่างอย่างญี่ปุ่น รายได้จาก credit card จริงๆเขาน้อยนะ มีแค่ เจ ซี บี ก็ยังไม่โต เพราะว่าคนเป็นหนี้น้อยมากการออมสูงใช้จ่ายอยู่อย่างอยู่อย่างประหยัดด้วยทั้งทั้งที่รายได้เป็นประเทศรายได้สูงแต่ในอนาคตนี่อาจจะต้องเป็นเรื่อง Cyber Security แทนที่จะต้องเป็น Physical ละ คือตอนนี้เราไม่ค่อยเห็นคนปล้นธนาคารอาจจะปล้นน้อยลงแต่คนก็จะมาเป็นมิจฉาชีพ โดยการหลอกลวงให้โอนเลขบัญชีเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันโอนกันง่ายๆโทรศัพท์มือถือเนี่ยน่ากลัวมากเดี๋ยวนี้ธนาคารเขาถึงต้องมีให้ยืนยันไงยืนยันรูปยืนยันหน้า เงินที่จะโอนมากกว่า ห้าหมื่นบาท ก็ต้องมายืนยันระบบ Big Data เนี่ยมันมันมันบันทึกหน้าตามันบันทึก ข้อมูล ใช้นิ้วลายนิ้วมือแล้วเราก็เริ่มเริ่มเห็นได้เรื่อยๆหรือว่าถ้าจะปล้นธนาคารเนี่ยอาจจะต้องเป็น ไปแฮ็กระบบเพราะโทรศัพท์อีกหน่อยก็จะก็จะเป็นเหมือนกระเป๋าเงิน เพราะคนก็จะพกกระเป๋าเงินก็จะเล็กลง ถูกไหม เดี๋ยวนี้ในอนาคตนี่อาจจะต้องไม่อาจจะไม่ได้ใช้ credit card ด้วยซ้ำอาจจะแบบเปิดแอปขึ้นมาแล้วก็ชาร์จตรงนั้นได้เลยตอนนี้มันก็เริ่มมีแล้วทุกอย่างก็จะอยู่ในแอปแอปพลิเคชันหมด ก็คือ ถือโทรศัพท์ใบเดียว เหมือนอย่างที่วิสัยทัศน์ของสตีฟ จ็อบส์ไงแค่โทรศัพท์ใบเดียวนี่คือสามารถทำธุรกรรมทุกอย่างได้หมด คือเขาก็บอกว่า all you need is just one phone คือโทรศัพท์ เป็นทั้งกล้องถ่ายรูป เป็นทั้ง เครื่องสแกน เป็นทั้งแบงก์ ตอบอีเมลก็ได้ หรือว่าเป็น search เว็บก็ได้ เป็นแผนที่ก็ได้ ก็กลายเป็นทุกอย่างเนี่ยอยู่ในโทรศัพท์หมดเลย